รถไฟจะไปโคราช ตดดังป๊าด ถึงราชบุรี ตดอีกที ถึงบริษัท บริษัทปั้มปั้มเป๋อเป๋อ ขอเสนอนิยายเรื่องสั้น ป้ากับปู่ กู้อีจู้ ป้าไม่อยู่ ปู่ไปเที่ยว รถไฟจะไปโคราช ตดดังป๊าด ถึงราชบุรี ตดอีกที ถึงบริษัท บริษัทปั้มปั้มเป๋อเป๋อ ขอเสนอนิยายเรื่องสั้น ป้ากับปู่ กู้อีจู้ ป้าไม่อยู่ ปู่ไปเที่ยว ตุ๊กเอ๋ยตุ๊กแก ห้อยหัวลงมา ก็อยู่ข้างฟ้า ร้องตุ๊กตุ๊กแก ตัวมันมีลาย แต่ไม่น่าแล ถ้าใครงอแง เดี๋ยวตุ๊กแกกินตับ ตุ๊กเอ๋ยตุ๊กแก ห้อยหัวลงมา ก็อยู่ข้างฟ้า ร้องตุ๊กตุ๊กแก ตัวมันมีลาย แต่ไม่น่าแล ถ้าใครงอแง เดี๋ยวตุ๊กแกกินตับ ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่าข้าวมันดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไม จึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียกฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ที่ฝนมันตกก็เพราะว่ากบมันร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง ที่กบมันร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดก็เพราะว่าข้าวมันดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบก็เพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับก็เพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกก็เพราะว่าฝนมันตก แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม จิงเอ๋ยจิงโจ้ มาโลสำเภา มาในไลเฮา จิงโจ้ตกน้ำมาในไลซ้ำ จิงโจ้ดำนี้ ได้กล้วยสองหวี ทำขวัญจิงโจ้ โฮฮิว จิงเอ๋ยจิงโจ้ มาโลสำเภา มาในไลเฮา จิงโจ้ตกน้ำมาในไลซ้ำ จิงโจ้ดำนี้ ได้กล้วยสองหวี ทำขวัญจิงโจ้ โฮฮิว
อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปลีน่ากินน่ากิน โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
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 อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปลีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปลีน่ากินน่ากิน โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปลีน่ากินน่ากิน เด็กๆมาช่วยกันนับจิ้งจกบนผนังกันนะคะ สิบ จิ้งจกสิบตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกเก้าตัว เก้า จิ้งจกเก้าตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกแปดตัว แปด จิ้งจกแปดตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกเจ็ดตัว เจ็ด จิ้งจกเจ็ดตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกหกตัว หก จิ้งจกหกตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกห้าตัว ห้า จิ้งจกห้าตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกสี่ตัว สี่ จิ้งจกสี่ตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกสามตัว สาม จิ้งจกสามตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกสองตัว สอง จิ้งจกสองตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกหนึ่งตัว หนึ่ง จิ้งจกหนึ่งตัวเกาะอยู่บนผนัง หล่นดังโป๊ะ เหลือจิ้งจกศูนย์ตัว ศูนย์